อยากจะฝากสื่อมวลชนช่วยกันเสาะแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับก็คือเรื่องโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโม ผมได้มีการประชุมนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ร่วมกับคุณหมอธวัชชัยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ แล้วก็ทีมงาน เกี่ยวข้องกับ จี พี เอส ทั้งหมดเพื่อมาเทียบเคียง ระหว่างตำแหน่งเรือ จี พี เอส กับโทรศัพท์มือถือที่เชื่อว่าน่าจะมาจากของคุณแตงโม โดยโทรศัพท์ที่เชื่อว่าน่าจะมาจากมือถือของคุณแตงโมเนี่ยเรียนให้ทราบว่าเมื่อสองปีสิบเดือนที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยจะมีข่าวว่าคุณบังแจ็คเนี่ยได้ทำการได้รับโทรศัพท์มือถือจากคุณแม่แตงโมมาแล้วก็ทำการกู้ข้อมูลกลับมาใช่ไหมครับถ้าเราจำกันได้เนี่ย แม้ว่าหลายคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะครับแต่หนึ่งในข้อมูลนั้นเนี่ยก็คือกรณีการแสดงพิกัดของคุณแตงโม ซึ่งเราตรวจทานย้อนหลัง ว่าสอดรับกับตำแหน่ง จี พี เอส ของเรือหรือไม่โดยสรุปนะครับใกล้เคียงกันมากแสดงว่าไม่ได้มีการเตรียมกันนะครับเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วกับสภาพ จี พี เอส ของเรือเราจึงเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจและยังมีน้ำหนักอยู่นะครับ จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยทำให้เราเห็นประการหนึ่งว่านับตั้งแต่คุณแตงโม นะครับ ได้ปรากฏตัวในการแสดงตัวนะครับที่ร้านอาหารบ้านตานิด ในช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยนะครับ ตำแหน่งหลังจาก บ้าน หรือร้านอาหารบ้านตานิดแล้วเนี่ยคุณแตงโมได้ลงเรือชัดเจน นะครับแต่ว่าโทรศัพท์ไม่ขึ้นสัญญาณนะครับ ไม่ขึ้นโทรศัพท์สัญญาณมือถือ เป็นเวลาสามชั่วโมงกว่า ในช่วงสามชั่วโมงกว่าเนี่ยปรากฏคุณภาพคุณแตงโมร้องเพลง ถ่ายภาพนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเห็นว่ามีหนึ่งภาพที่คุณบังแจ็คกู้กลับมาได้นะครับคือเวลาสองทุ่ม สามสิบห้านาที ซึ่ง เหมือนโทรศัพท์ มือถือฉบับนี้นะครับได้มีการถ่ายภาพเครื่องยนต์ท้ายเรือ ของคุณปอ เราเช็คตำแหน่งแล้วเนี่ยตรงกันคือกับหน้า Riverdale Sport Club ตรงกันนะครับ เมื่อตรงกันก็แปลว่าข้อมูลที่กู้ได้มาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สื่อมวลชนต้องกลับย้อนกลับไปดูนะครับว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องที่เราจับข้อสังเกตได้มากที่สุดก็คือ กรณีการที่ อ้างว่าคุณแตงโมเริ่มตกน้ำแล้วนะครับ ประมาณสองทุ่มสามสิบสี่นาทีที่อ้างโดยตำรวจนะครับเชื่อโดยความเชื่ออย่างนั้นเนี่ยนะครับ เรียนให้ทราบว่าการจอดเรือลำนี้นะครับ ของคุณปอเนี่ย ในท่าพิบูลหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นสองครั้งสองจังหวะนะครับ จังหวะแรกเนี่ยจอดเวลายี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีเป็นเวลาสามนาทีนะครับ ในสามนาทีนี้หลังจากมือถือคุณแตงโมปิดมาโดยตลอดนะครับในสามชั่วโมงกว่าเนี่ย เราพบว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมเปิดอีกครั้งหนึ่งที่ท่าพิบูล และท่าพิบูลเนี่ยเป็นเวลาเหลื่อมนิดเดียวเองครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที ใน ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีแปลไปได้สองอย่างนะครับคือคนบนเรือนำโทรศัพท์มือถือฉบับนี้เปิดออกมาก่อนที่จะเทียบท่าหนึ่งนาที หรือมีการเปิดโทรศัพท์มือถือจากบนท่าพิบูล ก่อนเรือมาถึงหนึ่งนาทีก็ได้นะครับแล้วมีคนช่วยเปิดรหัส แล้วก็เข้า password บางอย่างในโทรศัพท์ก็ได้ ในกรณีที่สองนี้แปลว่าคุณแตงโมและโทรศัพท์มือถือไม่ได้อยู่เรือลำนี้มาสักพักใหญ่แล้วก็ได้นะครับ ในความเป็นไปได้ตอนนี้ผมอยากจะเรียนทราบว่ามันเป็นเวลาแค่สามนาทีเท่านั้นเองนะครับ ในสามนาทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วเรือลำดังกล่าวออกไปหาคุณแตงโมอีก นานเลยนะครับก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที โดยประมาณก็ ประมาณ ยี่สิบหก นาทีที่ออกไปที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือในขณะที่เรือกลับไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาในครั้งนี้นะครับ
นี่คือหลักฐานชิ้นที่หนึ่งที่อมรินทร์ได้มานะฮะ หลักฐานชิ้นที่สอง ไปฉี่จริงไหม ดูวงจรปิดชิ้นที่สองฮะ นี่คือภาพอะไรไอ้
คือก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งนะว่าโรเบิร์ตกับกติกก็เดินตามกันออกมาก็คือตรงแถวนั้นมันจะเป็นชุมชนแล้วจะมีรถจอดกันเยอะซึ่งตรงนี้กู้ภัยเข้าพื้นที่ไปแล้วบางส่วนแล้วก็กระติกกับโรเบิร์ตกำลังพยายามหาห้องน้ำเพื่อจะเข้าอยู่
นี่ เข้าจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมลองดูแล้วทำไมไม่บอกเจ้าหน้าที่ว่าแตงโมตกน้ำ
อืม
ท่ามกลางผมใช้กันนะข้อสันนิษฐานคนสงสัยว่ากำลังจะพาโรเบิร์ตหนีหรือไม่ และนี่คือหลักฐานที่กติกเดินออกมาจะเห็นนะฮะว่ากติกกำมือถือตลอดเวลาเหมือนก้มๆเงยๆเดี๋ยวเพจภาพใหม่คือถ้าใครเคยไปซอยท่าเรือพิบูลสงครามเนี่ยท่าเรือมันต้องเดินเข้าซอย
ใช่
แล้วทางกติกกับโรเบิร์ตนี่กำลังเดินออกไปทางปากซอยนะฮะ
อืม
ดูนะฮะ เวลาที่เราขึ้นให้ดูเนี่ยเที่ยงคืนยี่สิบสามมันสำคัญฮะหลังจากนั้นเปิดช็อตที่สามต่อมาเลยครับทีมงานกติกเข้าห้องน้ำจริงๆนี่
ไปแวะบ้านชาวบ้านแถวนั้นฮะนี่เลี้ยวเข้าไปแล้วเหมือนไปสอบถามชาวบ้านตรงจุดนี้แหละเสร็จแล้วไปขอเข้าห้องน้ำเขาตอนเที่ยงคืนยี่สิบสามรอยต่อยี่สิบสี่นาที
แต่ทำไมไม่บอกรถกู้ภัย
อืม
ว่าเฮ้ยแตงโมจมน้ำเมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะ จะเห็นว่าในระหว่างนี้อ่านี่เขาพูดจริงแล้วเขาไปคุยกับชาวบ้าน ว่าอะไรเดี๋ยวจะเปิดเผยความจริงให้ฟังแต่เขาคุยจริงนะฮะ
อ่านี่ฮะ
เข้าบ้านเขาใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วก็หายเข้าไปตรงนี้ฮะ
นี่ ดูนะฮะนี่คือในซอยนะฮะเป็นหลักฐานพิสูจน์ว่ากติกกับโรเบิร์ตทำอะไรกันทำไมไม่ไปหาน้องแตงโม นี่คือตอนเวลาเที่ยงคืนยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
หลังจากนั้นเที่ยงคืนยี่สิบแปด คุณผู้ชมฮะใช้เวลาเข้าใจว่าน่าจะเข้าส้วมกันประมาณสี่นาที ขอเป็นเที่ยงคืนยี่สิบแปดต่อมาเลยนะฮะ
นี่ฮะ ออกมาแล้ว เป็นกระติกกับโรเบิร์ตฮะเดินออกมาแต่ว่าตอนเดินตรงเนี้ยคือมีการเลี้ยวกลับไปที่บริเวณท่าน้ำก็คือเส้นทางเดิมที่เขาเดินออกมาก่อน
อ่ะ นี่เลี้ยวแล้วนะฮะให้ความเป็นธรรมเขาด้วยอ่ะเลี้ยว หลังจากนั้นช็อตที่สี่ ถัดมาเหมือนกันนะฮะยังอยู่ที่เที่ยงคืนยี่สิบแปด นี่เราจะจับภาพได้แล้วเขากำลังเดินย้อนกลับไปท่าน้ำใช่ไหมไอ้
เดินกลับไปแล้วจะเห็นรถที่จอดอยู่นั้นรถกู้ภัยหมดเลยนะฮะกระบะหลายคันนะที่จอดตรงนั้นก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
อืม เขาบอกไหมนี่คือคำถามคือบังเอิญว่าเสียงเนี่ยมันไม่ได้ยิน
อืม
แต่ไอตอนที่เขาเดินออกมาจากจากท่ามันมีรถมาจริงแต่เขาไม่ได้บอก
อืม
แล้วเขากลับไปที่กลุ่มรถดูนะฮะ หลังจากนั้นพอเขากลับไปที่กลุ่มรถ เที่ยงคืนยี่สิบแปด ช็อตถัดมาครับคุณผู้ชมฮะ มันจะเป็นช็อตต่อเนื่องช็อตที่ห้า
ใช่ช็อตนี้กู้ภัยเยอะเลยฮะกู้ภัยกำลังแบกของเห็นไหมถังดำน้ำดำน้ำแล้วก็ติกกับโรเบิร์ตก็เดินผ่านไปคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาผ่านแบบไม่ได้มีการแจ้งไม่ได้มีการคุยอะไรเลย
เห็นอะไรอันนี้ อ่ะดูนะฮะ นี่ เปิดหลักฐาน นะ โรเบิร์ตกับกติก วันที่แตงโมจมน้ำทำอะไร ดูนะครับ ไม่แจ้งเลย
อืม
ด้วยความเคารพนะเมื่อวานนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชายคุณโรเบิร์ตนะฮะที่อุตส่าห์พูดเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ว่าหน้าคล้ายสับเปลี่ยนแต่วันนี้เราต้องคุยความจริงกันว่าพวกคุณสองคนทำอะไรกันอยู่ ไม่บอกฮะนี่กู้ภัยแต่งชุดแล้วนะฮะ
ใช่
แต่ไม่ยอมบอกเลยว่าเฮ้ยคนจมน้ำว่ะ แล้วเดินผ่านไปเลยฮะคือที่มันน่าแปลกใจคือกลับไปที่ท่าน้ำเห็นไหมฮะกู้ภัยเนี่ยแบกถังแล้วคุณผู้ชมดูนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นถัดมาไอ้ช็อตตัวที่หกถัดมาเลยฮะ
คือที่เขาบอกว่าเขาเดินกลับท่าน้ำไม่ได้เพราะมันยืนยันแล้วว่ามันกลับได้เพราะว่าคนไม่ได้เยอะขนาดนั้นเขาเดินกลับไปพอหายไปตั้งแต่ยี่สิบแปดตอนนี้คือเที่ยงคืนกับอีกสามสิบหกนาที
นี่ อ่ะ เดี๋ยวขอเอาบาตอนลงนิดนึง
นี่
คุณผู้ชมฮะเขาเดินกลับไปท่าน้ำ แล้วเขาวนออกมาเฉยเลย
อืม
ดูนะฮะนี่อันนี้เราเพภาพวนแล้วนะฮะให้ดูเมื่อกี้กลับไปท่าน้ำแล้ววน
เขา
เดินออกเลยเหรอ
ใช่ฮะเข้าไปท่าน้ำยี่สิบแปดออกมาตอนสามสิบหกจังหวะนี้แหละที่มันเป็นข้อพิรุธอีกอย่างหนึ่งที่คนกำลังสงสัยว่าทำไมถึงเดินย้อนกลับไปไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วโรเบิร์ตกับกติกเนี่ยมุ่งหน้าออกปากซอยรอบนี้ตอนแรกเราเข้าใจว่าจะไปเข้าห้องน้ำอีกรอบนึงหรือเปล่า
เออ แต่สุดท้ายคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะผมย้ำตรงที่ว่ากติกอ้างว่าฉี่คนเยอะไม่กล้ากลับโป๊ะแต่หลักฐานที่เราได้พวกคุณกลับโป๊ะ
อืม
แล้วด้วยความเคารพพอคุณผ่านกู้ภัยคุณไม่ได้บอกอะไรเลย
ครับ
แล้วคำถามก็คือคุณบอกคนเยอะจริงๆไม่ได้เยอะนะฮะแล้วคุณไม่พูดอ่ะ
อืม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะคนเราเนี่ยย้อนกลับโป๊ะมันต้องขึ้นเรือ
อืม
แต่มันไม่ขึ้นฮะ แล้วไปไหนต่อภาพช็อตที่เจ็ดฮะทีมงาน ดูนะฮะเขาเดินผ่านหน้ากู้ภัยไปเลย
นี่
คุณผู้ชมฮะเขากำลังจะออกซอยแล้วนะฮะระหว่างโรเบิร์ตกับกติก ดูนะฮะ นี่คือหลักฐานใหม่ผมย้ำนะฮะเผื่อใครไม่เคยได้เห็นมาก่อน ออกซอยเสร็จภาพช็อตที่แปดฮะกล้องมันจะรับเป็นจุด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 ไป
นี่
นี่คือท่ากำลังจะไปออกซอย
จะเห็นทั้งสองคนคุยโทรศัพท์ตลอดเวลานะฮะไม่แน่ใจว่าคุยกับใครแต่เดินคุยโทรศัพท์แบบนี้
นี่ คำถามก็คือที่คุณบอกว่าคุณปวดฉี่มากสองคุณกลับไปไม่ได้เพราะคนเยอะ คุณผู้ชมต้องดูภาพที่อมรินทร์ได้มาฮะว่าคืออะไร และนี่คือช็อตที่แปดเขาเดินออกจากซอยช็อตที่เก้าถัดมาเลยครับ คุณผู้ชมดูนะฮะเขาไม่ เขาไม่ยอมไปลงเรือ
อืม
กติกกับโรเบิร์ตนี่คือช็อตที่เก้ากำลังเดินคุยโทรศัพท์ไปเรื่อยๆตอนนี้เที่ยงคืนสามสิบเจ็ดแล้วนะฮะ
นี่ ใช่ฮะ
สามสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวเราจะเพวนตรงนี้แหละฮะเอาวนอีกก็ได้นี่ให้เห็น คำถามคือทำไมคุณไม่คุยกับใครตรงโต๊ะอ่ะ
อืม
เขาเอาถังดำน้ำมารอคุณแล้ว และออกฮะ หลังจากเที่ยงคืนสามสิบเจ็ดช็อตที่สิบ เดี๋ยวดูใช่ไหม
นี่ นี่ฮะ
ดูนะฮะจะผ่านตามมุมบ้านต่างๆแล้ว
เป็นช่วงกลางซอยอีกแป๊บหนึ่งเขาเดินผ่านกล้องมุมนี้ฮะทั้งสองคนนี่
มีรถกู้ภัยจอดอีก
อ่า
คุณผู้ชมฮะไม่พูดฮะ เขาไม่บอกเลยอ่ะ คือไม่รู้อันนี้ตามภาพผมยึดก่อน
อืม
ตามภาพเราไม่เห็นว่าเขาบอกถูกไหมแต่เขาอ้างว่าเขาไปฉี่
ครับ
คุณผู้ชมเขาผ่านรถอีกคันนึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเพซ้ำฮะ ย้ำนะฮะหลักฐานใหม่ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
นี่
มาแล้ว และ ช็อตที่สิบเอ็ด นี่กำลังจะออกปากซอย
คือซอยมันค่อนข้างลึกนิดนึงฮะ
คำถามว่าพวกคุณ ทำไมไม่ลงเรือกลับไปหาแตงโมอ่ะ
อืม
คุณผ่านเจ้าหน้าที่มาแล้วกี่คนตอนนี้ที่เราเห็นหลักฐานเขาคุยโทรศัพท์ตลอดเข้าใจว่าเบิร์ดก็คุยแตงโมก็คุยนะฮะ
ครับ กติกกติกก็คุยฮะ
เอาขออภัยฮะกติกฮะ กติกก็คุย คือณตอนนี้เวลามันขึ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
คือตอนนี้เที่ยงคืนสามสิบเก้านาทีฮะ
อ๋อนี่เดี๋ยวโอ้ยผ่านกู้ภัยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่กู้ภัยเต็มซอยแต่ตอนนี้กู้ภัยกำลังไปช่วยค้นหา
เออ แต่เขา แต่ในภาพเขาไม่ได้คุยกู้ภัยเลย
ไม่ได้แวะที่ไหนฮะมีแวะรอบเดียว
เขาออกปากซอยเลยฮะ ด้วยความเคารพย้ำอีกรอบหนึ่งท่ามกลางที่ตอนนั้นคนไปถามว่าพวกคุณหนีกันหรือเปล่าหรือพาคนขับเรือหนีหรือเปล่าแต่เราไม่ได้ไปว่าเขาหนีนะเราแค่บอกว่าเราได้หลักฐานมาเขาเดินเข้าแล้วเขาไม่กลับลงเรือแล้วเขาออกเลยแล้วเขาก็ผ่านกู้ภัย
อืม
ดูนะฮะช็อตถัดมาเลยฮะช็อตที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบสาม
ช็อตที่สิบสองฮะ
อืมสิบสองฮะ
ดูช็อตที่สิบสองคุณผู้ชมเห็นรถไหมฮะมาอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย คือเอาจริงถ้าเป็นเพื่อนเราจมน้ำเราต้องโบกนะถูกไหมว่าเฮ้ยพี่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 ข้างในนะเพื่อนหนูจมน้ำเพื่อนผมจมน้ำ
ใช่
เขาเดินหลบเลยฮะ เฮ้ยนี่คืออะไร ดูนะฮะ เดี๋ยวเทปช็อตสิบสองใหม่อีกรอบหนึ่ง ให้เห็นรถกู้ภัยกำลังเข้ามาเห็นใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ที่เขาออกซอยมาเนี่ยคือเวลาเที่ยงคืนยี่สิบสามคุณผู้ชมดูเวลามันหมุนไปเรื่อยๆดิฮะแล้วถ้าเพื่อนจมน้ำอ่ะนี่ปาเข้าไปเที่ยงคืนสี่สิบห้า สี่สิบหก หลังจากนั้นคำตอบอยู่ตรงช็อตสิบหกฮะ คุณผู้ชมฮะเราได้วงจรปิดมาทั้งหมดแล้วนะฮะ และดูช็อตสิบหกเกิดอะไรขึ้นไอซ์
จะเห็นว่ามีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งฮะขับมาจอดที่ด้านหน้านี่ฮะเสร็จแล้วทั้งสองคนก็ขึ้นรถเนี่ยฮะแล้วก็ออกไปจากพื้นที่ก็คือออกไปจากท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งในจุดที่แตงโมตกน้ำฮะ
มาแล้วฮะ
นี่ แล้วก็ออกไปเลยฮะ
คุณผู้ชมครับยืนยันว่าเราไม่ได้คิดจะไปชี้นำอะไรทั้งสิ้น
ครับโทรศัพท์มือถือแสดงตำแหน่งของคุณแตงโมยังอยู่บนบกนะครับบนท่าพิบูลนั่นแปลว่าคนบนเรือทั้งหมดไปอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่มือถือคุณโทรศัพท์คุณแตงโมยังอยู่บนท่าพิบูล หนึ่ง ซึ่งตรงนี้น่าสนใจว่าคงไม่ใช่โทรศัพท์วางไว้กับที่ท่านะครับน่าจะมีคนรับโทรศัพท์มือถือบนท่าพิบูลนั้น รออยู่ตรงนั้นด้วย นะครับ และการจอดเรือครั้งที่สองครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากเรือวนอยู่สักพักใหญ่นะครับก็มีทั้งอาสาสมัครตำรวจได้เรียก ให้เรือลำนี้กลับมาที่ท่าพิบูลเพื่อตามหาว่าคุณแตงโมอยู่ที่ไหน ในครั้งที่สองเนี่ยชัดเจนว่าเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ถึงเกือบเที่ยงคืนนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ความน่าสนใจคือช่วงเวลานี้คุณกระติกและโรเบิร์ตขึ้นท่าพิบูลหนึ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วไปไกลเลยนะครับเรียกแท็กซี่ไปจนถึงที่อู่ เอ็น บี ซี เป็นจุดเป้าหมายท้ายสุด ในขณะที่คนบนเรือชี้ตำแหน่งต่างๆหลังจากนั้นเรือลำนี้ ก็ไม่ได้อยู่ที่ท่าพิบูลแล้วนะครับเรือลำนี้ได้ไปย้ายไป หยุดพักการแสวงหาคุณแตงโมแล้วไปที่อู่ เอ็น บี ซี เป็นจุดเริ่มต้นที่คนเหล่านี้มา ในระหว่างนี้ผมเรียนทราบว่าโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมแปลกมากครับ มันเขียนว่า on a ferry แปลว่าลงเรือ และการลงเรือครั้งนี้มีเป้าหมายคนละที่กับคนบนเรือและคุณกติกและโรเบิร์ตคือไปท่าพิบูลสาม นนทบุรีและเขียนว่าร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือช่วงตีหนึ่งถึงตีสาม จึงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับว่าจะมีคนบนเรือนำโทรศัพท์ ฉบับนี้นะครับหรือโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับไปที่ท่าพิบูลสาม ต้องมีใครสักคน พาโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ไปที่ท่าพิบูลสามหรือนนทบุรี อยู่ช่วงตีหนึ่งถึงตีสามนะครับ แล้วก็ไม่มีคนบนเรือ ปรากฏ การเดินทางรอบนี้ไปด้วยเพราะว่าคนทั้งสาม คนนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น คุณแซน นะครับหรือแม้กระทั่งคุณปอ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่บนเรือนะครับสามคนนั้นเนี่ยไปที่อู่ เอ็น บี ซี หมดแล้ว นะครับในขณะที่อีกสองคนก็คือคุณโรเบิร์ตแล้วก็กระติกก็เดินทางทางบกโทรศัพท์ติดต่อกันแล้วก็เจอกันที่ อู เอ็น บี ซี ทั้งหมด ไม่ได้ปรากฏว่าคนเหล่านี้ไปท่าพิบูลสาม ก็น่าสนใจว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไปท่าพิบูลสามด้วยตัวเองคงไม่ได้ถึงแม้จะชื่อว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่เคลื่อนที่นะครับหรือ mobile phone เนี่ยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าโทรศัพท์จะไปเองได้ต้องมีใคร เป็นคนพาโทรศัพท์เครื่องนี้ไป ซึ่งตรงนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ เพราะว่าเกิดความขัดแย้งกันสามกรณี คือหนึ่ง ครั้งแรกเลย คุณกระติกพูดในรายการโหนกระแสนะครับว่าโทรศัพท์มือถืออยู่กับคุณกระติกในระหว่างอยู่บนเรือเรือลำนี้นะครับ ของคุณปอเนี่ย ในท่าพิบูลหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นสองครั้งสองจังหวะนะครับ จังหวะแรกเนี่ยจอดเวลายี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีเป็นเวลาสามนาทีนะครับ ในสามนาทีนี้หลังจากมือถือคุณแตงโมปิดมาโดยตลอดนะครับในสามชั่วโมงกว่าเนี่ย เราพบว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมเปิดอีกครั้งหนึ่งที่ท่าพิบูล และท่าพิบูลเนี่ยเป็นเวลาเหลื่อมนิดเดียวเองครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที ใน ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีแปลไปได้สองอย่างนะครับคือคนบนเรือนำโทรศัพท์มือถือฉบับนี้เปิดออกมาก่อนที่จะเทียบท่าหนึ่งนาที หรือมีการเปิดโทรศัพท์มือถือจากบนท่าพิบูล ก่อนเรือมาถึงหนึ่งนาทีก็ได้นะครับแล้วมีคนช่วยเปิดรหัส แล้วก็เข้า password บางอย่างในโทรศัพท์ก็ได้ ในกรณีที่สองนี้แปลว่าคุณแตงโมและโทรศัพท์มือถือไม่ได้อยู่เรือลำนี้มาสักพักใหญ่แล้วก็ได้นะครับ ในความเป็นไปได้ตอนนี้ผมอยากจะเรียนทราบว่ามันเป็นเวลาแค่สามนาทีเท่านั้นเองนะครับ ในสามนาทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วเรือลำดังกล่าวออกไปหาคุณแตงโมอีก นานเลยนะครับก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที โดยประมาณก็ ประมาณยี่สิบหกนาทีที่ออกไปที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือในขณะที่เรือกลับไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาในครั้งนี้นะครับโทรศัพท์มือถือ แสดงตำแหน่งของคุณแตงโมยังอยู่บนบกนะครับบนท่าพิบูล นั่นแปลว่าคนบนเรือทั้งหมดไปอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่มือถือคุณโทรศัพท์คุณแตงโมยังอยู่บนท่าพิบูล หนึ่ง ซึ่งตรงนี้น่าสนใจว่า คงไม่ใช่โทรศัพท์วางไว้กับที่ท่านะครับน่าจะมีคนรับโทรศัพท์มือถือบนท่าพิบูลนั้น รออยู่ตรงนั้นด้วย นะครับ และการจอดเรือครั้งที่สองครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากเรือวนอยู่สักพักใหญ่นะครับก็มีทั้งอาสาสมัครตำรวจได้เรียก ให้เรือลำนี้กลับมาที่ท่าพิบูลเพื่อตามหาว่าคุณแตงโมอยู่ที่ไหน ในครั้งที่สองเนี่ยชัดเจนว่าเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ถึงเกือบเที่ยงคืนนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ความน่าสนใจคือช่วงเวลานี้คุณกระติกและโรเบิร์ตขึ้นท่าพิบูลหนึ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วไปไกลเลยนะครับเรียกแท็กซี่ไปจนถึงที่อู่ เอ็น บี ซี เป็นจุดเป้าหมายท้ายสุด ในขณะที่คนบนเรือชี้ตำแหน่งต่างๆหลังจากนั้นเรือลำนี้ ก็ไม่ได้อยู่ที่ท่าพิบูลแล้วนะครับเรือลำนี้ได้ไปย้ายไป หยุดพักการแสวงหาคุณแตงโมแล้วไปที่อู่ เอ็น บี ซี เป็นจุดเริ่มต้นที่คนเหล่านี้มา ในระหว่างนี้ผมเรียนทราบว่าโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมแปลกมากครับ มันเขียนว่า on a ferry แปลว่าลงเรือ และการลงเรือครั้งนี้มีเป้าหมายคนละที่กับคนบนเรือและคุณกติกและโรเบิร์ตคือไปท่าพิบูลสาม นนทบุรีและเขียนว่าร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือช่วงตีหนึ่งถึงตีสาม จึงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับว่าจะมีคนบนเรือนำโทรศัพท์ ฉบับนี้นะครับหรือโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับไปที่ท่าพิบูลสาม ต้องมีใครสักคน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวร่วมกันระหว่างคุณอัจฉริยะ และทีมรวมถึงอาจารย์ปานเทพ คุณสนธิ และทีมงานทางบ้านพระอาทิตย์ ได้เปิดบ้านพระอาทิตย์ให้สื่อมวลชนและ พวกเราทุกคนที่อยู่ด้านนอกคอยติดตามนะคะ ก็เลยหยิบไทม์ไลน์ของกติกในการขึ้นบกไปเข้าห้องน้ำ กติกเข้าห้องน้ำเวลาเท่าไหร่ เดินย้อนกลับไปที่ท่าเรือเวลาเท่าไหร่ รวมถึงเดินย้อนขึ้นมารอรถเวลาเท่าไหร่ แล้วที่กล่าวอ้างว่า นั่งรอฟังข่าว มันจะเป็นการนั่งรอเอาโทรศัพท์แล้วเดินทางกลับบ้านไปด้วยเป็นไปได้ไหมคะเพราะเวลาโทรศัพท์ กับเวลาที่กติกกลับบ้านมันสัมพันธ์กัน กติกกลับบ้านเวลาตีสามสี่นาทีโทรศัพท์ขึ้นมาที่ท่าน้ำ ที่อู่ เวลาตีสามสองนาที หลังจากนั้นก็ไดวิ่ง กระติก คือกุญแจสำคัญ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ คุณจะมีพิรุธเยอะขนาดนี้ได้อย่างไรฝากเอาไว้เป็นการบ้านให้ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ